สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูระบบการให้น้ำแบบหัวพ่นนะครับ ที่ทำง่ายๆนะครับ ลงทุนน้อยๆนะครับ ใช้วัสดุที่ มีราคาไม่แพงนะครับ ก็คือท่อ พี อี ครับ ก็ทำแบบนี้ครับ ท่อ พี อี ขนาด สิบหกมิลลิเมตรเอ่อมิลลิมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ใช้เลื่อยนะครับ เฉือนเฉือนเฉือน ตรงส่วนปลายของของท่อ พี อี นะครับ แล้วก็ใช้ข้อต่อสามทาง ส่วนบนที่ เราตัดมานี่ครับ ก็ใช้ไม้ไผ่อุดไว้ครับ เราต้องการให้มันพุ่งกว้างขนาดไหน เราก็ใช้ใช้ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยตัดเหล็ก กรีดกรีดนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตัดขาดนะครับ แค่กรีดให้มันเป็นเป็นร่องนะครับ มันก็จะได้พ่นแบบนี้ครับ เป็นหัวพ่นครับ อ่าดูครับทางด้านโน้น ตรงกลางก็มีมินิ หัวมินิสปริงเกอร์ช่วยนะครับ ใช้ระบบ <laughs> แรงดันจากขวดด้วยครับ มาดูทางหัวนี้ครับ หัวนี้จะอยู่ใกล้กับ เครื่องปั๊มน้ำครับ ก็จะจะแรงกว่าเพื่อนหน่อยครับ แหล่งน้ำอยู่ทางโน้นครับ เป็นบ่อน้ำตื้นครับ บ่อน้ำตื้นครับ ผมเอาข้าม ถนนมาครับ อันนี้เป็นถนนส่วนตัวนะครับ รถผมวิ่งเข้าวิ่งออกครับ ก็เลยไม่ขุดท่อฝังครับ เล่น ลอยฟ้าแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่คือแหล่งน้ำครับ เป็นบ่อน้ำตื้นครับ ไม่ใช่บาดาลนะครับ เป็นบ่อที่ขุดด้วยมือสมัยโบราณโบราณแล้วครับ อ่า ผมไม่ไม่ไม่อยากวางท่อกับพื้น เพราะว่ารถวิ่งเข้าวิ่งออกประจำใช่ไหมครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็นท่อประปา อันนี้คือท่อที่ <laughs> ส่งน้ำไปที่แปลงทุเรียนเรานะครับเอาย้อนแสงนิดหนึ่งดูใหม่ นี่ครับ นี่เลยครับ ข้ามถนนมา แล้วก็ มาต่อลงตรงนี้ครับ ข้ามถนนมาเสร็จ แรงดัน เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นท่อ พี อี ตรงจุดนั้นนะครับ ประหยัดทุนได้เยอะครับ จริงๆผมไม่ไม่ใช้ไอ้ มินิสปริงเกอร์ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ของมันเหลือครับ ก็เลยเอามาดัดแปลง อ่าอันนี้ก็จะได้วงรอบเป็นพุ่มนะครับ เป็นทรงกลม ตัวนั้นก็จะสาดนะครับ ไปดูใกล้ๆอีกทีครับ ผมตั้งเวลาไว้นะครับ อีกหน่อยมันก็จะหยุดทำงาน นี่ครับ ใกล้ๆครับ ประสิทธิภาพการพ่นของมันครับ ดูครับ สบายเลยครับ ต้นโตกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อาจจะเพิ่มตรงด้านนี้อีกหัวหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นต้นที่โตขึ้นนะครับ ตรงแปลงนี้มีอยู่ แปดหลุมนะครับ แปดหลุมผมปลูกคู่ครับ มันก็เลยได้สิบหกต้น ส่วนต้นเล็กๆนี้ก็จะเอาไว้เสริมรากนะครับเอาไว้เสริมราก ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ น้ำพ่นเป็นฝอยดีครับ ดูด้านโน้นครับไกลๆ สวยงามครับ แล้วก็ง่ายๆครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดัดแปลงนะครับ ถ้าสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามครับ สวัสดีครับ